สอง สวัสดีครับผม ผมเป็นเจ้าของ ไม่ใช่เจ้าของเลย ผมเป็นคนอัดคลิป เจ ที เอ็น นะฮะ เจชัน ไม่มีอะไรครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ อยากดูก็ดูครับ ไม่อยากดูก็เรื่องของคุณ
โห
<laughs> รายการเราไม่ต้องการแบบไลค์เยอะครับ ขอสูตรไลค์ก็พอแล้ว
เงียบเลย
<laughs> เนี่ยไอเนี่ยเรื่องมากเลย บอกว่าเออใส่แบ็คเคแบ็คกราวตัดต่อ
เออ
ไม่ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อืม
คนนี่เราแบบ
เอ้า
แคร์มากเลยนะ
เมย์อยู่ไหน
อยู่บ้าน
จังหวัดไหน
กรุง
กรุงศรีเหรอ
อยุธยาใช่
เปล่าแล้วมันกรุงไทย
<laughs> มันบอกทีมได้เดี๋ยวตีเลย
<laughs> ดีเลย
<laughs>
เรียบร้อย
นี่ครับคือเป็นการทักทายแบบสุดยอดเลยฮะ เออถ้าถามว่าผมอยู่โรงเรียนอะไรนะฮะ
นะอยู่โรงเรียนเอ่อเอ่อ
เอ่อ เอ็ม ไอ เอส บี is เอ่อ freaking school นะฮะ
ไม่ใช่ ชื่อว่า Desry International School
ใช่ครับผม
โรงเรียนนี่เจริญมาก
ใช่ครับวันวันเราแต่ขายถั่วให้นักเรียนกินนะ
เพราะว่าไม่มีดาบเลย มีดาบปะ
<laughs> มีแต่ขวาน เออ my god
ฮัลโหล
เออ
ไม่เงียบไปเมื่อกี้
ฮะอยากเงียบมันเป็นปัญหาป่ะฮะ
มี
โอเค ไปเคลียร์กับทนายผมอะ
เย่ได้ดาบแล้ว
นี่ฮิตวีดาบเหรอไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ตรงพริกอะ
เออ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 
อะไร
ห้องงาน
รายการเราไม่มีติดเลท
มีแค่เจ็ดคนเอง
เอาจริงค่านี้สบายตอนนี้
ค่าดิมาดิมาดิไหนอะ
ปัญหาเลยอะ
มาอยู่ไหนอยู่ไหนหาอยู่
อยู่บนโลก Minecraft ครับ
เออ
เอ่อ
โอ้ ได้มา จัดของแล้ว ถ้าฟูลไอรอนเสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครตีกันอยู่
อ๋อผมตีคนเมื่อกี้ครับ
อ๋อเออผมไม่เคยออกไปนะครับจะรอ เดี๋ยวเดสแมทเลย
คุณเตรียมตัวตายได้เลยครับ ไอ้ไอ้นี่คิดอยู่ไหน
<laughs> เฮ้ยตอนเดสแมทอะฆ่าคนอื่นก่อนนะทำให้ฆ่าเราโอเค
<laughs> พอเลยหยุดก่อนเลยทำของก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเราไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ เห็นแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแพนก่อน
ไอ้คนนึงอยู่ไหนอ่ะ
เก็บยากอะข้าวหมดแล้ว
อ่ะมันมีสามคน
อ๋อ คนหนึ่งเราฆ่า คนหนึ่งนายฆ่า จบ
ที่ไหนอ่ะ
ตายหมดแล้วไง
ไม่เขาบอก Survivor Game three people
ตายแล้ว
ยัง
เออ สามคน อ้าว เฮ้ย
ที่ไหนอ่ะ
อ้าว เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วไง เฮ้ย บักเปล่า เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อย่าเพิ่งเริ่มดิ ชั่ว เดี๋ยวเหอะไอ้เฮ็ด อุตส่าห์ไม่ฆ่า เฮ้ย อีกคนนึงอยู่ไหน อีกคนนึงอยู่ตรงนี้
ฮะ
เจอละ
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ไหน
นั่นไง
ออกมาดิไหนอ่ะ
อยู่ตรงนั้นแหละนี่เห็ดทำใจ มองไม่เห็นหรอก
เฮ้ย
แม่งโคตรเนียนอะ
ถ่าย ก็ใช้ X-ray นะ
I'm not Kelly อยู่เฉยเลยอะ ไม่มีของด้วย หลุดมั้ง นี่เฮ็ดออกเหอะ <laughs> ไอ้นี่ชนะเฉย
เออ เด้งไอ้เด้ง
ครับ
จะจะถ่ายอีกเปล่าเดี๋ยวไป My Fighter
ไม่รู้อะ
แป๊บนึงนะ
ที่จริงวันนี้เรานอนเร็วมันไม่ค่อยสบาย เหนื่อย